วันนี้เราจะมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้นรวยไม่เลิกนะคะ โดยใช้ส่วนที่เป็นใบนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาเลือกใบที่มีความเหมาะสมก็คือไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไป แล้วก็เป็นใบที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกใบที่ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไป มีความสมบูรณ์ เอาใบนี้หนึ่งใบและ ใบนี้ก็ใช้ได้ ใบนี้ที่สีเข้มๆใบหนึ่งอีกอันมันจะแบบจุดมันจะสีอ่อนๆกว่าหน่อยนะคะ ใบนี้ด้วย ไหนๆเราก็จะฟอกฆ่าเชื้อแล้ว หลายๆใบจะได้ฟอกทีเดียว ใบที่มันแก่ๆแล้วมันโทรมๆสีไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เอา เราก็เลือกใบอ่ะเดี๋ยวจะใช้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟอกฆ่าเชื้อกันนะคะ ใบที่เราคัดเลือกมาได้เราก็จะมาทำความสะอาดนะเราจะใช้น้ำยาล้างจาน ล้างแบบพวกเศษฝุ่นเศษดินอะไรที่มันสกปรกออกก่อนนะคะ ก็ล้างถูแบบทั้งด้านหน้าด้านหลังถูแบบให้น้ำยาล้างจานจะได้ชำระล้างสิ่งสกปรกออกไปค่ะ แล้วเราก็ล้างให้สะอาด ล้างจนหมดฟองนะคะ ล้างทั้งหน้าใบหลังใบให้สะอาด ตามซอกตามอะไรให้สิ่งสกปรกหลุดออกให้หมดค่ะ พอใบสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาใบเนี้ยไปใส่ในน้ำยาฟอกฆ่าเชื้อเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำยาฟอกฆ่าเชื้อกันค่ะ เตรียมน้ำยาฟอกฆ่าเชื้อนะคะ เราก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ก็มีไฮเตอร์ที่เราใช้ซักผ้านะคะ น้ำยาล้างจาน น้ำกลั่น กระบอกตวง แล้วก็บีกเกอร์ที่เราจะใช้ใส่สารละลายฟอกฆ่าเชื้อนะคะ วันนี้เราจะเตรียมสารละลายฟอกฆ่าเชื้อ 10% ซึ่งสารละลายฟอกฆ่าเชื้อ 10% หมายความว่าเราจะใช้ ถ้าเราต้องการเตรียมสารละลาย 100 มิลลิลิตร เราก็จะใช้น้ำกลั่น 90 มิลลิลิตร แล้วก็ใช้สารละลายไฮเตอร์ 10 มิลลิลิตร อันนี้คือสารละลาย 10% แต่ถ้าสมมติเราต้องการความเข้มข้นของสารละลายฟอกฆ่าเชื้อ 15% เราในการเตรียม 100 มิลลิลิตร สารละลาย 100 มิลลิลิตร เราก็จะใช้น้ำกลั่น 85 มิลลิลิตร แล้วก็ใช้ ไฮเตอร์ 15 มิลลิลิตร ถ้าเราต้องการเตรียมสารละลาย ฟอกฆ่าเชื้อ 5% เราก็จะใช้ น้ำกลั่น 95 มิลลิลิตร แล้วก็จะใช้ สารละลายไฮเตอร์ 5 มิลลิลิตร วันนี้เราจะมาเตรียมสารละลายความเข้มข้นสารละลายฟอกฆ่าเชื้อก็คือเราจะใช้ 10% ใช่ไหมคะ นี่ครูจะเตรียม 500 มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ น้ำกลั่น 450 นะคะนี่ครูตวงไปรอบแรก 200 ก่อนนะคะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือ 250 แล้วเราจะใช้สารละลายไฮเตอร์ก็คือ 50 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะได้เป็นสารละลายฟอกฆ่าเชื้อ 10% นะคะ น้ำกลั่นทั้งหมด 250 มิลลิลิตรนะคะครูจะเตรียมสารละลายทั้งหมด 500 มิลลิลิตรนะคะ ทีนี้ก็จะใช้สารละลายไฮเตอร์อีก 50 ทีนี้กระบอกตวงอันนี้ก็จะ ได้ เป็นกระบอกตวงเล็กนะคะ ก็จะได้ทีละ 10 ml ก็ตวงทั้งหมด 50 ml นะคะ เมื่อตวงสารละลาย ไฮเตอร์น้ำกลั่นแล้วเราก็ใช้แท่งแก้วหรือไม้พายคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ช่วงที่เราเตรียมสารละลายไฮเตอร์เนี่ยนักเรียนจะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือระวังอย่าให้ถูกผิวหนังหรือเสื้อผ้า ถ้าเกิดถูกเสื้อผ้าก็จะด่าง สีมันก็จะโดนกัด ถ้าถูกผิวหนังก็จะทำให้ระคายเคืองเราก็ต้องรีบไปใช้น้ำสะอาดล้างนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นแล้วให้เราหยด น้ำยาล้างจานลงไปสัก จริงๆถ้าเราเตรียม 100 ml เนี่ย เราก็ใช้แค่ประมาณ1หยดแต่นี่เราเตรียม 500 มิลลิลิตรเนาะ 500 ml เราก็ใส่ไปสัก 2-3 หยดนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานเป็นสารที่ช่วยลดแรงตึงผิวนะคะของเนื้อเยื่อของเรานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้สารละลายฟอกฆ่าเชื้อ ความเข้มข้น 10% ปริมาตร 500 มิลลิลิตรเรียบร้อยนะคะ โดยใช้น้ำกลั่น 450 มิลลิลิตร แล้วก็ใช้สารละลายไฮเตอร์ 50 มิลลิลิตร แล้วก็ใช้น้ำยาล้างจาน 2-3 หยดนะคะ เมื่อได้สารละลายที่มีความเข้มข้น ตามที่เราต้องการแล้วเราก็เตรียมภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ นำเอาสารละลายเนี่ยเทใส่ภาชนะ ไม่ต้องเต็มจนล้นนะคะเดี๋ยวมันไม่มีพื้นที่เขย่า ประมาณสัก เพื่อต้องให้ท่วมเนื้อเยื่อทีนี้เราก็ดูเนื้อเยื่อที่เราหามานะคะ เราก็ดูว่า เนี่ยใบนะถ้าเกิดว่ามัน ใส่ไปแล้วน้ำจะไม่ท่วมทั่วถึงเราก็ตัดออกส่วนที่เราไม่ต้องการที่มันยาวๆเราก็ตัดออก ก็ใส่ลงไป ใส่เนื้อเยื่อ ที่เราต้องการฟอกฆ่าเชื้อลงไปนะคะที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยทีนี้ใบนี้ใบใหญ่ใช่ไหมคะเราก็ตัดให้มันมีขนาดที่ เมื่อฟอกฆ่าเชื้อแล้วเนี่ย เมื่อใส่เป็นน้ำยาฟอกฆ่าเชื้อแล้วมันจะจมพอดีอะค่ะคือไม่โผล่ขึ้นมาเราต้องฟอกทุกส่วนใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้ เราก็ฟอกไป ด้านนี้มันจะมีส่วนของใบที่เป็นเหมือนเป็นแผลเล็กๆเป็นรอยสีน้ำตาลเนี่ย ยังไงเราก็ไม่ใช้อยู่แล้วเราก็ตัดออก เมื่อเราใส่ ใบของต้นรวยไม่เลิกไปแล้วหรือว่าเนื้อเยื่ออื่นที่เราต้องการฟอกฆ่าเชื้อเราก็เช็คดูว่ามันจมไหมมันจมเรียบร้อยปุ๊บเราก็ ปิดฝา จากนั้นก็เขย่าเบาๆค่ะเขย่าเบาๆ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ 10-15 นาทีครูจะใช้เวลา 10 นาทีนะคะครูใช้เวลาแค่10 นาที แต่ครูจะใช้เวลาเขย่าแบบเบาๆอะค่ะแต่เขย่าไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้สารเนี่ยมันไป ทั่วพื้นที่ผิวของ ต้นไม้แต่ไม่ใช่เขย่าจนมันรุนแรงจนเนื้อเยื่อช้ำนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครเมื่อยก็จะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ ตั้งไปที่โต๊ะแล้วก็เขย่าแบบนี้ได้ นักเรียนคะเนื่องจากว่ามีรุ่นพี่เราทำเครื่องเขย่าไว้ครูก็เลยเอามาใช้นะคะเครื่องเขย่าแบบที่เป็นโครงงานของรุ่นพี่นะคะ เราก็จะใช้เครื่องเขย่าแทนมือเขย่าจะได้ไม่เมื่อยนะคะ เครื่องเขย่าที่รุ่นพี่เขา คิดค้นเป็นโครงงานออกมานะคะ เมื่อเราเขย่าเนื้อเยื่อได้ครบเวลานะคะเมื่อกี้ใช้เวลา10 นาทีนะคะเราก็จะนำเนื้อเยื่อเนี่ย ที่เราต้องการเพาะเลี้ยงที่เราฟอกฆ่าเชื้อไว้เนี่ยมาล้างในน้ำสะอาดก็คือเป็นน้ำกลั่นที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะคะ ก็เตรียมไว้ทั้งหมด3ขวดด้วยกัน จากนั้นเราก็เปิดฝาขวดเนื้อเยื่อที่อยู่ในน้ำยาฟอกฆ่าเชื้อนะคะเราก็ใช้ฟอเซตที่เราได้เผาชุบแอลกอฮอล์และเผาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็เย็นแล้วเราก็ใช้ฟอเซตเนี่ย คีบเนื้อเยื่อค่ะ ล้างใน น้ำหนึ่งก่อนนะคะ ไปปล่อยล้างทำความสะอาดใน ภาชนะก็คือขวดใบที่หนึ่ง จากนั้นก็ ทิ้งไว้สักครู่ก็ไปล้างในภาชนะก็คือในภาชนะที่สองนะที่เราเตรียมไว้น้ำสะอาดน้ำกลั่นที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ คีบมาล้างในภาชนะที่3ที่เป็นน้ำกลั่นที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้น้ำยาฟอกฆ่าเชื้อเมื่อกี้ที่เราฟอกฆ่าเชื้อไปเนี่ย มันสะอาดมันหมดสิ้นไปจากใบนี้นะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเราและหลังจากนั้นก็คือให้เราเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในตู้นี้เช่น ขวดอาหารที่เราจะใช้เพาะเลี้ยงนะคะ แล้วก็เป็น เพจที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ 70% สเปรย์ด้วยแอลกอฮอล์ 70% ทีนี้เราก็จะมา ตัดเนื้อเยื่อของ ชิ้นส่วนที่เราต้องการนำมาเพาะเลี้ยงก็คือต้นรวยไม่เลิกนะคะ ทีนี้เพจที่เราเช็ดนึ่งฆ่าเชื้อเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก่อนเราจะมาใช้เนี่ย ก็จะมาลนด้วยไฟเพื่อให้ความร้อนเผื่อมันมีเชื้อโรคอยู่เชื้อโรคมันจะได้ตายนะคะ แล้วก็ใช้ฟอเซตที่เย็นแล้วเนี่ยนะคะ คีบเอาชิ้นส่วนของ ใบรวยไม่เลิกที่เราต้องการนำมาตัดเนี่ยออกมา เอามาทีละใบหรือว่าทีละส่วนนะคะ เอามาใส่ไว้ในเพจนะคะ และ ปิดฝาไว้ พอเสร็จก็ จุ่มแอลกอฮอล์ 95% แล้วก็เผาไฟ จากนั้นเราก็หยิบมีดนะคะ แล้วก็ฟอเซตอันใหม่ที่มันเย็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย สำหรับมาผ่า โดยเราเอาฟอเซตไว้ ด้านที่มือที่ไม่ถนัดนะคะ ส่วนมีดเนี่ยที่เราจะใช้ตัดเนี่ยเอาไว้มือที่เราถนัดนะคะ แล้วเราก็ ตัดนะคะ ตัดเอาตรงส่วนด้านริมอะค่ะที่เนื้อเยื่อ ที่มัน สัมผัสกับน้ำยาฟอกฆ่าเชื้อเราก็ตัดออก เพราะว่าเนื้อเยื่อส่วนนี้มันอาจจะ ได้รับ ความเข้มของสารเคมีก็ทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนี้มันอาจจะเสียหายหรือว่าตายเราก็ตัดออก จากนั้นเราก็มาตัดเนื้อเยื่อให้ ได้ประมาณสัก1 คูณ 1 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ ชิ้นส่วนของใบนะคะ ไม่ต้อง1 เซนเป๊ะก็ได้นะคะ แบบกะเอา เสร็จแล้วพอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นส่วนประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็ เอาอุปกรณ์เผาจุ่มแอลกอฮอล์ 95 เผาไฟ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ จากนั้นเราก็ ถ้วยอาหารนะคะเราก็มาเผาไฟ ก่อนเปิดนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บริเวณ เปิดฝาแล้วก็เผาไฟลนไฟ เพื่อให้เชื้อโรคตายนะคะ แล้วก็เอาฟอเซตมาหยิบชิ้นส่วน ที่เราต้องการเพาะเลี้ยงนะคะ เวลาเราหยิบเราจะเอาด้านที่เป็นท้องใบอะค่ะ ด้านล่างค่ะ เห็นไหมคะ จุ่ม เราเอาฟอเซตหยิบแล้วเราก็ เอาเนื้อเยื่อด้านท้องใบอะค่ะ แล้วก็เอาฟอเซตกดไปนิดนึงเพื่อให้ ติดกับวุ้นนะคะ เสร็จแล้วฟอเซตก็ เผาไฟฆ่าเชื้อแล้วเราก็ก่อนเราจะปิดฝาเราก็ เอาขวดกับฝาเนี่ยลนไฟ แล้วก็ปิดฝา นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาวางไว้ก่อนทำขวดอื่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จ เมื่อเราทำการนำชิ้นส่วนใบของต้นรวยไม่เลิกใส่ในอาหารเพาะเลี้ยงในวุ้นแล้วนะคะ ในอาหารเพาะเลี้ยงของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นำขวดที่ ใส่ชิ้นส่วนเนี้ยเอาไปวางไว้ที่ชั้นที่นี้ เราป้องกันเชื้อโรคอีกทีหนึ่งเราก็จะมีการ เอาแรปอาหารนะที่เป็นพลาสติกใสอะค่ะมาแรปเพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้านะคะ เมื่อเราทำการ นำชิ้นส่วนใบของต้นรวยไม่เลิกใส่ในอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการนำพลาสติกที่เขาใช้ พลาสติกใสที่เขาใช้ปิดอาหารนะคะปิดกล่องอาหารเนี่ยนะคะ มาทำการปิดที่ปากขวดอีกรอบหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนช่วยกันสองคนก็จะดีถ้าคนเดียวมันก็ จะทำลำบากนิดนึงนะคะ ก็จะใช้กรรไกรตัด เอาส่วนที่เราต้องการ ค่ะเมื่อเราตัดพลาสติกได้แล้วเนี่ย มีขนาดเล็กลงแล้วเราก็เอามาพันรอบขวดของเราซึ่งตอนนี้ถ้าเราใช้ให้เพื่อนช่วยกันก็จะดี ก็ปิดปากขวดตรงช่วงนี้นะคะตรงช่วงรอยต่อของฝากับ ขวดนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นหรือเชื้อโรคต่างๆที่มันจะเข้าไปในขวดได้อีกรอบหนึ่ง ก็ทำขวดต่อไป ก็ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกขวดนะคะเมื่อทำได้ครบทุกขวดแล้วเราก็จะนำขวด ไปวางไว้ที่ชั้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ หลังจากที่เรา แรปขวดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ มาเขียน เพื่อให้เราจำได้นะคะว่า ต้นที่เราทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อชื่ออะไรใช้สูตรอาหารอะไรแล้วก็ลงวันที่นะคะอย่างเช่นวันนี้ก็คือเราใช้ต้นรวยไม่เลิกใช่ไหมคะใช้สูตรอาหาร MS แล้วก็วันที่ก็คือวันที่6 ธันวาคม 2564 ก็เขียนแบบย่อๆนะคะจะได้ใช้สติกเกอร์ที่เรามาตัดเองหรือว่าซื้อแบบสำเร็จก็ได้อันนี้ครู เอากระดาษสติกเกอร์ ตัดเองนะคะเสร็จแล้วก็แปะไปบนฝาขวด คือนักเรียนจะแปะที่ฝาหรือว่าแปะที่ตัวขวดก็ได้แล้วแต่คือเวลาล้างต้องล้างให้สะอาดก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนหรือนักเรียนใช้ปากกาเคมีที่เขียนไปที่ ถ้าเขียนที่ฝาไม่แนะนำเพราะมันล้างยากก็เขียนไปที่ขวดเพราะมันเป็นแก้วก็จะล้างออกได้ง่ายกว่าก็คือแล้วแต่สะดวกแบบไหนแต่ ต้องล้างขวดและฝาให้สะอาดนะคะ เรามาดูรายละเอียดของ ขวดเนื้อเยื่อที่เราทำนะคะก็จะบอกรายละเอียดก็คือต้นรวยไม่เลิกนะคะใช้สูตรอาหาร MS ทำเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2564 นะคะเราต้องเขียนไว้เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราทำมานานแค่ไหนแล้วเป็นต้นอะไรเพราะนานๆไปเพื่อเราจำไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราได้เขียนรายละเอียดของขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเราเรียบร้อยเราก็จะมาหาพื้นที่ที่เราจะวางเราก็ต้องเอาแอลกอฮอล์ 70% เนี่ยเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณนี้ ให้สะอาดนะคะ ป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้า มาในขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเรา จากนั้นเราก็เอาขวดเนื้อเยื่อของเราเนี่ย วางเป็นแถวให้ สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็คือแต่ละขวดห่างกันประมาณ1 เซนนะคะ ในชั้นนี้ก็จะเปิดไฟให้แสงสว่างเพราะว่าพืชจะต้องใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง เมื่อเราเรียง ขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเราในชั้นที่เรียบร้อยเราก็เปิดไฟให้แสงสว่างนะคะ แล้วทุกวันก็คือเราก็มาดูว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงมีพัฒนาการอย่างไรบ้างบันทึกถ้าสมมุติว่าวันรุ่งขึ้นพอเรามาดูแล้วปรากฏว่ามีเชื้อราขึ้นให้เราจับแยกออกไปนอกห้องเลยเพราะว่าถ้ามันมีเชื้อราเนี่ยมันจะทำให้เชื้อเนี้ยแพร่กระจายไปยังขวดอื่นเนื้อเยื่อของเราก็จะไม่ปลอดโรคนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีเชื้อราหรือว่ามีเชื้ออะไรอยู่ในขวดเขาเรียกว่าคอนทามิเนตก็ให้เราเก็บขวดนั้นแยกออกไปนอกห้องแล้วก็เดี๋ยวใช้หม้อนึ่งความดันนึ่งฆ่าเชื้อแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ต้นรวยไม่เลิกของเราค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ